การขยายพันธุ์ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง เป็นชื่อทางการค้าของไผ่ในสกุลไผ่ป่าชนิดหนึ่ง คือไผ่สกุลแบมบูซ่า มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า แบมบูซ่า บีชิยาม่า ไผ่ตัวนี้มีชื่อทางการค้าอีกหลายชื่อ คือ ไผ่ตงไต้หวัน ไผ่จีนเขียวเขาสมิง ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่ตงอินโด ไผ่ทองสยาม ไผ่หวานต่างๆ เป็นต้น ไผ่ชนิดนี้หน่อจะดก รสชาติดี ไม่ขมมาก หน้าแล้งก็ออกหน่อ ทนน้ำท่วมขังได้นานถึง 3 เดือน อุปกรณ์ในการตอนกิ่งไผ่กิมซุง 1. เลื่อย 2. น้ำยาเร่งราก 3. มีดกรีดถุงชำ 4. กรรไกรตัดแต่งกิ่ง 5. ตุ่มตอนกิ่ง อาจจะใช้แบบสำเร็จรูป หรือทำเองก็ได้ค่ะ วิธีการตอนกิ่งไผ่กิมซุง 1. เตรียมขุยมะพร้าวใส่ถุงพลาสติก ทำตุ่มตอน 2. เลือกกิ่งพันธุ์ที่มีขนาดที่เหมาะสม ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป 3. เลื่อยกิ่งตรงตำแหน่งที่ตรงโคนกิ่งให้ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งถึง2 ใน 3ของกิ่ง 4. ฉีดพ่นน้ำยาเร่งรากเพื่อกระตุ้นให้รากออกเร็วขึ้น ทิ้งไว้ให้เริ่มแห้งหมาด 5. นำตุ่มตอนมาประกบกับกิ่งพันธุ์ที่เตรียมไว้ 6. เมื่อเสร็จรอออกรากประมาณ 15-20 วัน วิธีการตอนกิ่งไผ่กิมซุง
เนี่ยน้องเลือกกิ่งที่มันมีขนาดใหญ่นะซึ่งตาทีนี้ก็เรียกว่ามันเป็นกิ่งสมบูรณ์นะที่นึงซึ่งก็แกะเปลือกตรงเนี้ยออกให้หมดเลยให้เกลี้ยงเลย
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ซึ่งก็ตัด ให้ได้ประมาณสัก2 ไม้บรรทัดอะค่ะ60 เซน หรือสั้นว่านั้นก็ได้ฟุตครึ่งก็ได้ฟุตหนึ่ง30 เซนเลยนะ ซึ่งก็ตัดตรงเนี้ย เหตุผลที่ตัดทิ้งมันนี่คือเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงมันทิ้งตัดท่อน้ำเลี้ยงมันเนียนมันจะไปเลี้ยงลำต้นส่วนบน
อ๋อ
เรื่อย ก็เรียกบาง
ค่ะ
บากเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงทิ้งซึ่งก็ เรียนจากว่า ตอนลำตอนเนี่ยมาเลี้ยงคือเอาใบจากเนี่ยค่ะ มาเลี้ยงลำตอนเนี่ยเลี้ยงเฉพาะกิ่งมันแทน
อืม
มันปีใต้ป้องหมาคนหัวเลยมา บากกระเทียมเนี่ยซึ่งพอโยกได้เนี่ย
บากไม่ต้องคาดใช่ไหม
ค่ะเพื่อเวลาออกหลากเนี่ยคือฮักเลย
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งคือ ถึงค่ะเนี่ยใช้มือ
พี่ตั้ม
กรีด กรีด
กรีด
ค่ะกรีดให้เป็นแบบเนี้ย ใส่น้ำยาแรงค่ะเนี่ยชีด ชีด
มันยากมาก
ค่ะชีดในส่วนเนี่ยเป็นหลากมันเนี่ยค่ะ ชีด จริงๆงั้นต้องรอให้มันแห้งสักนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่า ไม่ต้องก็ได้ เสร็จแล้วถึงก็เหลือ ก็เรียกการเพาะชำเนี่ยค่ะการตอนกิ่ง ให้แน่นๆ ค่ะ ซึ่งก็ปิด ปิดเพื่อไม่ให้ อากาศเข้าคืออะไร ให้หลากมันกินอาหารอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
มันไม่แน่ ก็คือแซดไปแล้วจริงๆประมาณ1
รอการออกหลากแล้วก็
อาทิตย์1 ถึง 2 อาทิตย์นะคะออกละ มันจะออกประมาณนี้ค่ะ
อืม
นี่หนองใต้จากข้างใต้อะไร ตรงนี้ก็ได้นี่ค่ะ
นะ ได้ไหม
ปัญหาที่พบ 1. ดินแห้งทำให้ไม้ไผ่ไม่เป็นหน่อ 2. ขึ้นราก่อนแตกหน่อ 3. ตอนกิ่งแล้วรากไม่งอก 4. แมลงวันทองขัดขวางการเจริญเติบโต สำหรับวิธีการแก้ไขคือ 1. ให้น้ำให้เพียงพอ 2. แต่งกิ่งไผ่ให้ถูกแดด 3. ใช้ขวดพลาสติกหย่อนสำลีจุ่มยาล่อแมลงค่ะ ผลที่ได้รับจากการตอนไผ่กิมซุง 1. มีขั้นตอนการปฏิบัติงานน้อยกว่าการตอนกิ่งและประหยัดค่าใช้จ่ายค่าแรงงานในการตอน 2. การเจริญเติบโตของกิ่งพันธุ์มีการตั้งตัวได้เร็วและมีรากเยอะแตกหน่อเร็ว 3. กิ่งที่ตอนสามารถให้หน่อได้เร็วใช้เวลาน้อยกว่าการขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง